บทที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูล การจัดการมาตราส่วน เปิด shapefile ชื่อเจ้าพระยาขึ้นมาค่ะ จะปรากฏชั้นข้อมูลเจ้าพระยาที่ยังไม่มีค่าพิกัดนะคะ ให้คลิกขวาที่ Display Area เลือก Data Frame Property ค่ะ ไปที่ General ในช่อง Map และช่อง Display นะคะ ให้เปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรค่ะ เลือกโอเคค่ะ เราก็จะได้ชั้นข้อมูลที่มีค่าพิกัดนะคะ และจะสามารถกำหนดมาตราส่วนให้กับชั้นข้อมูลได้ การกำหนดมาตราส่วนทำได้โดยเลือกมาตราส่วนที่กำหนดขึ้นมา หรือทำการกำหนดเอง แล้วก็ทำการกำหนดมาตราส่วนลงไปในช่องค่ะ กด Add ค่ะ และกดโอเค จะปรากฏรูปการเปลี่ยนแปลงมาตราส่วนนะคะ การกำหนดระบบพิกัดภูมิศาสตร์ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Data ไปที่ Data Management ค่ะ ไปที่ Projection and Transformation ค่ะ ไปที่ Define Projection ค่ะ ช่อง Input เลือกชั้นข้อมูลที่จะทำการกำหนดระบบพิกัด ช่อง Coordinate System เปลี่ยนระบบพิกัดเป็น WGS 1984 UTM Zone 47N ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ จากนั้นให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลเจ้าพระยาค่ะ เลือก Property ไปที่ Source ค่ะ ให้ดูที่โปรเจกต์นะคะ จะเห็นว่าเป็นค่าพิกัดที่เราต้องการแล้วค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ การแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์หรือโซน ให้เราทำการเปิดเอกสารใหม่ขึ้นมา เปิดชั้นข้อมูล Country ค่ะ ในชั้นข้อมูล Country นะคะ จะมีระบบพิกัดเป็น GCS WGS 1984 ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ ArcToolbox ค่ะ เลือก Data Management ค่ะ เลือก Projection and Transformation ค่ะ แล้วก็เลือก Feature ค่ะ แล้วก็เลือก Project ค่ะ ช่อง Input ให้เลือกชั้นข้อมูลที่จะแปลงระบบพิกัด ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บค่ะ ช่อง Output Coordinate System ให้ใส่ระบบพิกัดตามความต้องการค่ะ เลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลดังภาพนะคะ การแปลงพื้นหลักฐาน เปิดชั้นข้อมูล Province WGS 84 UTM 47 ขึ้นมาค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะจะเป็นระบบ WGS 1984 จากนั้นเปิดชั้นข้อมูล Bangkok Indian 1975 ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นระบบ Indian 1975 นะคะ ซึ่งจะไม่ซ้อนทับกับชั้นข้อมูล Province เราจึงต้องแปลงค่าพื้นหลักฐานอ้างอิงให้เหมือนกันค่ะ ให้คลิกที่ชั้นข้อมูล Bangkok ค่ะ แล้วคลิกที่ View ค่ะ เลือก Data Frame Property ค่ะ ไปที่ Coordinate System ค่ะ เลือกโฟลเดอร์ชื่อ Layer ค่ะ เลือก Province ค่ะ เลือก WGS 84 UTM 47N ค่ะ จากนั้นให้เลือก Transformation ค่ะ กด New ค่ะ ให้ทำการใส่ค่า x y z ค่ะ ค่า x ใส่ 206 ค่ะ ค่า y ใส่ 837 ค่ะ ค่า z ใส่ 295 ค่ะ จากนั้นเลือกโอเคค่ะ และเลือกโอเคค่ะ เลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลการแปลงพื้นที่หลักฐานอ้างอิง เราจะทำการเซฟเป็น shapefile นะคะ ให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Data ค่ะ เลือก Export Data ค่ะ เลือกโอเคค่ะ ทำการ Append เปิดชั้นข้อมูลที่จะใช้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox เลือก Data Management เลือก General เลือก Append ค่ะ ช่อง Input ให้เลือก LU 5138 ส่วนช่องถัดมานะคะ เลือก LU 153 เอ้ย 10381 ค่ะ ช่อง Sigma นะคะ เลือก No Trace ค่ะ เลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์ดังภาพค่ะ การทำ ERAS นะคะ ให้ทำการเปิดชั้นข้อมูล Water กับ Salt ขึ้นมาค่ะ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Analysis Tool เลือก Overlay ค่ะ เลือก ERAS ค่ะ ช่อง Input เลือกชั้นข้อมูล Salt ค่ะ ช่อง ERAS เลือกชั้นข้อมูล Water ค่ะ ช่อง Output ให้ใส่โฟลเดอร์ที่จะเก็บและตั้งชื่อค่ะ เลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์ดังภาพค่ะ การจัดกลุ่มข้อมูลใหม่ เปิดชั้นข้อมูล ปราจีนเดมค่ะ แล้วทำการเปลี่ยนสีชั้นข้อมูลค่ะ ไปที่ ArcToolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Reclass ค่ะ เลือก Reclassify ช่อง Input ใส่ชั้นข้อมูลปราจีนเดมค่ะ ช่อง Reclass Field เลือก field ตามที่ต้องการจะจัดกลุ่ม จากนั้นเลือก Reclassify ค่ะ เปลี่ยนเป็นคลาส 4 ค่ะ เปลี่ยนเป็น Manual ค่ะ ใส่ค่าสูงสุดของแต่ละคลาสค่ะ เลือกโอเคค่ะ ในช่อง Output ให้ใส่โฟลเดอร์ที่จะทำการเก็บไฟล์ค่ะ เลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การ Reclassify ดังภาพค่ะ